สวยมาก มันเป็นแบบธรรมชาติมากเลย เป็นเนี่ยมีไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไอ้ลูกไอ้นับดอกได้ไหมหนึ่ง สอง พุ่มเดียวมันจะได้กี่ดอก สาม ขาอันนี้เซอร์ไพรส์ปูติโต โอ้ my god โอ้ my god แม่แป้งจะเป็นลมทุกคน สั่นริกริกเกินไปบ่ยายาปฏิโทปฏิเทโอเค
Kolla ditt ställe där om det kommit nya.
นั่งทำอะไรอ่ะ <laughs> หรือว่าแอบถ่ายใช่ไหมเมื่อกี้ทำอะไรอยู่อะฮะ ฮะ <laughs> อาเซลฟี่กันอีก <laughs> ตาเอ <laughs> คนต้องเร่งรีบแล้วจ้ะ หาหมองจอดรถปานว่าสิเขาพับเผาบามอมีหมองสิจอดแม่คนหลายหลายป้าบอกรอฉันด้วยเราไปไหนไปด้วยกันเป็นทีมไม่ไปเลยไปกับลูกไปกันสองคนปล่อยฉันไว้ เสียขาตะทากันบ่ได้พอดี <coughs> โอ้โหแบนตัดแต่สวยงามกดฮันโก What? ว้าวว้าวเอ้เฮ้โอ้โหหญ้าหญ้าอันนี้อันตราย โอ้ ติดหญ้าอันใดล่ะ ขึ้นบ่ได้ นี่ เห็นบ่น้อยๆนะอันตรายมาก นี่ได้แล้ว ขาพุ่นน่ะ สองอันพูนหญ้าอันตรายหญ้าอันตรายอยู่นี่ เฮ้ทุกคนสวยมาก โอ้ โอ้ my god ดูใกล้ๆค่ะทุกคน ปานดอกไม้พุ่ม เอาไอ้สองตัวน้อยนี่ก่อน เดี๋ยว พี่น้องจ้ารถแข่งกันละวุ่นอยู่ แข่งกันละวุ่นหาหม่องจอดอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้าแม่แป้งเปิดให้ดูนี่ คักๆรถรถ แบบโอ้โหเยอะมากเหมือนต่อคิวเยอะมากนะคนละเด้ดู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 ได้
King Kong!
สวยงามเจ้าพี่น้อง โอ้โห สันองค์ลงอีกแล้วจ้ะ คน แป้งองค์ลงอีกแล้ว ทุกคนจ้าดู นะฮะปังมาก ว้าว ป๊าป๊าพี่ทอคุด เดน โอ้ my god สวยมากมันเป็นแบบธรรมชาติมากเลยเป็น เนี่ยมีไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ลูกไอ้เนี่ยเม็ดอันเนี้ย This is so perfect เราก็ตั้งกล้องเก็บ สวยๆเราก็ตั้งกล้องเก็บดีๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อืมบึดจำบึด บึดจำบึด โอ้โห เดี๋ยวแป้งกดกล้องอีกนิดนึงนะ กล้องลงอีกนิดนึง สเตจะได้เห็นขาไงทุกคน เห็นไหมเห็นหรือยัง ปัดปาดปัดปาดปัดปาด โอ้โอ้ my god นับดอกได้ไหมหนึ่ง สองพุ่มเดียวมันจะได้กี่ดอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกอันนี้คือสิบหก อ่ะตรงนี้อันเดียวคือสิบเจ็ด ปาติโท ปาติโท สิบเจ็ดดอกพุ่นน่ะ งุ่มเลยเฮา ว้าวว้าวว้าวทุกคน ว้าวนะคะเพราะว่าอยู่ใต้นี้นะคะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวไม่เป็นลื้อให้เบิ้ง พุ่นน่ะ อยู่นู่นอีกมันเป็นระบบถ้ามันเป็นระบบอย่างนี้แม่แป้งแม่แป้งจะตั้งนะคะจะตั้งเก็บนะ เนี่ย นะ นั่นน่ะ พร้อมแตกมากเลยทุกคน เห็นไหม พร้อมแตกกระจายเลยล่ะ ดูนะ โอ้จะเอายังไงดีล่ะ มันมามุ่นอุยปุยถาแล้วไหม เหมือนเขาโดนเหยียบเนาะ ยังอุตส่าห์ โตมาได้ คุณน่ะ ทุกคนจ๋าดูจุ่มเดียว โกยเลยเฮา ไอ้ยะไอ้ยะ คุณน่ะ คน อ้ายปุปานาอาจารย์ แม่นมามามาคักมาแน่แท้ อืม โอ้ขาเห็ด โพดโพสะอ่อนอยู่บ่พี่น้องจ๋าแม่แป้งคือสะอ่อนคักแต่ อืม ทุกคนแม่แป้งอะปิดปากหลุมทุกครั้งนะอันนี้เหมือนกันเห็นไหมแม่แป้งไม่ได้ปิดให้ดูแต่ว่าแม่แป้งปิดนะ คือจะปิดทุกครั้งหลังจากปิดคลิปลงไปนะคะ โอ้โอ้โพดโพ ดอกเสียกระซังเอาขาแล้ว ขามัน อันนี้ สวยงามมาก ดอกมันคือถึกเหยียบเนาะ อ่า ก็นึกว่าบอแมนแมน ตัวนี้ ไอ้ไอ้ไอ้ทุกคน เอ้ยก็มีเจ้าถิ่น ออกไปออกไป อืม จ้ะทุกคน ดอกมันแตกตึ้ง เตรียมพร้อมแตกอ้าวทุกคน เห็ดทะลักป่าเลยนะคะทุกคน ล้นออกมา นี่ยังไม่เข้าป่านะ นี่ยังไม่เข้าป่าเด้อ ข้างทางล้วนๆ หมานกระดอ สวัสดี อาดสะออนหลายพี่น้อง เฮ็ดแม เหลืองอารามเต็มป่าจ้าปาดโบบะมากโบบะที่สุดในโลก ปาติโท พูดนะ จะเอาจังใดดีละบัดนี้ หาขามันก่อนนะ หา เท้าเขาก่อนนี่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้โอ้ my god โพดโพ โอ้ใส่ไป คนดูดูดู ของกันอยู่จ้าพี่น้อง ดึง สั่น ความสั่นความบันเทิงมาอีกแล้ว เอา น้อยก็คุ้มไว้ คือเก่า นะ พี่น้องเมื่อยแล้วนางวัวลงแล้วจ้ะ โอ้ยพุ่นนะ เก็บดีๆก่อนแป้งสิให้เบิ่งขาคักๆสิดึงมาให้เบิ่งขาคักๆทุกคนเดี๋ยวแม่แป้งจะให้ดูขาเขานะแงะทีละอันก่อนนะ พุ่นนะขาอู้ย ขาอันนี้เซอร์ไพรส์ ปูติโต ปาดขา มหากรรมขา คนดูมันแอบมุม อยู่นี่อีกจ้าทุกคน ไม่เป็นจะเป็นลม สลบแท้ๆไข่ก็ยังว่าท่านได้หาย เอ้ เอ้พุ่นน่ะงามกระดอก โอ้ย มันดู มันหลายพี่น้อง อืม นี่จ้ะ โอ้ทุกคน ยิ่งเดินยิ่งเจอ ยิ่งยิ่งเดินยิ่งพ่อ ยิ่งยางยิ่งพ่อมีแต่ดอกงามๆ น้องเอ้ย ดูน่ะ อู้อู้ สะออน เออดูน่ะเป็นลมแล้วพี่น้องเอ้ย หลายกระดอก นาทีนี้ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่างสาวได้สาวเอาปูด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  ดอกเดียวตี โอ้โหโผดโพ ตะกร้าหมานแม่แป้งตะกร้าหมานจ้ะ ตะกร้าแล้วบอกไงบอกเอฟเต็มเกือบเต็มแล้ว อายะอายะ โอ้ my god แม่แป้งจะเป็นลมทุกคน สั่นริกริกเลยแม่แป้ง ไม่แต่ดอก โพดโพบอกโมบอกแตงพี่น้อง โอ้ย ปาดติดท่อปาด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  โอ้สัน โอ้ยพี่น้องจ๋าพูดนะ โอ้ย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 โพดโพ เกินความงามเกินความ เกินไปบ่ ไอ้ตรงนี้ที่แม่แป้งบอก ที่ที่มันเหมือนแบบ เหมือนเอารถมาเททิ้งไว้อะ ตรงนี้แหละมีให้เก็บเพียบพี่น้องจ๋าขาพุ่นน่ะ โอ้ยกำลังมวนกลุ่มน้ำเห็ดคนเอ้ยไปก่อน เฮ้ย ตากอันเห็นแต่ไกลใช่ไหม ทุกคน ใช่จ้า ใช่จ้าใช่จ้า เออว้าวว้าว นี่ คนคะ นี่ เออ วู้ฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวรื้อออกมาได้ถ้าพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดจังได้ล่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวกันนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้เฮ้ โอ้ my god โอ้ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกอันนึง หรือไม่เอาบ่ได้เอามือหน่อยๆสอดเข้าไป ดูดูดู อ่าเดี๋ยวแม่แป้งไปจัดการก่อนนะทุกคน โอ้โอ้ยจะเป็นลม เห็นนู่นไกลๆด้วยนะเหลืองๆ ไป ปัดติโช อยากจะเชื่อเลยทุกคน อะไรแม่แป้งจะหมานขนาดนี้เหรอ เออ ดูนะ โอ้โอ้โอ้แม่แป้งจะสามารถเอาได้ไหม มันแตกอยู่เงี้ยละ โอ้โอ้ว้าววีม โอ้ นี่จะเอาได้ไหม ได้ค่ะทุกคนจ้า มันเห็นเหลืองๆตรงนั้นไหม แม่แป้งว่าใช่แน่เลยนะตรงโขดหินนะไปไปดูกันใกล้ๆก่อน ไอ้ยะ ไอ้ยะ อุ้ยยายา ไอ้ยายาปฏิโทปฏิเท เออ เอาทีเดียวนี่แหละ โอ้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 ดู อันนี้ดูตาก เห็ดมีแต่ดอกงามๆบาดนี่ เอาเอาพี่น้อง ไปตัดเอาอยู่บ้านเฮาสิบ่ได้ขาย Kommer varje gång det, det, det stora bakom mig verkar. ปาติโท นี่หยังมาเจาะกระดอกกระเดีย เออฉันจะเอาขานะคะ อะไรเจาะกินไม่รู้ จะเอาขาไปตาก เหนื่อยหอบแล้วแม่แป้ง เดินทั้งวันละ ตากเอา ขี้ละลายเนี่ยตากเอา อันนี้ทรงเอายาก <laughs> ตากเด้ออันนี้งามกระโดด สร้างกำลังหมาน อย่าฝ่ามาเลย เออ ตะกร้าที่สองของแม่แป้ง ตะกร้าหมาน เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า ว่าจะได้ ตะกร้าหมานแม่แป้ง พอแต่เป็นจุ่มจุ่ม ตะกร้าอนาถาแต่ให้โชคให้ลาภมากเลยจ้ะ ตะกร้านี้ถูกมากเลยนะคะทุกคน ตะกร้าแม่แป้งถูกมากเลย อ่าเย็บก็เอามาเย็บเองอนาถามาก แต่ว่าให้คุณให้โชคให้ลาภมากจ้ะ อืม
Jag plockar mer.
อ๋อ
Ja.
ดูได้ละอีดอ
Nej, mina, jag, jag inte än.
ดิน
Mina är klippta, kommer jag på.
Vad ska vi nu?
Jag funderar på om vi ska åka bort. Eh,
Ja,
så
okej.
kolla ditt ställe där om det har kommit nya. Där de tog.
Ska jag upp där?
Nej, men det är precis bredvid vägen där borta. De som hade tagit i vår svamp.
Vilket? Ah, okej, okej.
Och sen kolla ställe där, där, där nere också.
Mm, jag ska.